ครับผมช่างสอนวงสว่างวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Spark 135 Spark 135คันนี้มาจาก พัฒนาการครับ ยกมาให้ช่างสอนได้ทำการอัปเกรดครับทั้งที่ทำเครื่องมาแล้วแต่ว่ามาอัปเกรดต่อยอดเพื่อเพิ่มให้การใช้งานเสถียรดียิ่งนักคันนี้ทำลูก60 มิลครับเซรามิกน้ำลึกและทำฝาตู้ แล้วก็ทำเปลี่ยนอะไรอีกหลายๆอย่างครับแล้วก็มีเปลี่ยนแคมเปลี่ยนสปริงวาล์ว เยอะครับคันนี้ทำเยอะเปลี่ยนคาบูเป็นเอ็นโปด้วยครับลงเอ็นโปใหม่ ทั้งคอทั้งอะไรพิเศษ และก็ทำระบบกรองอากาศครับ ทำเสร็จแล้ว ยอดเยี่ยมครับดีแค่ไหนเราไปดูกันครับ สวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้ เรามารีวิวกันในช่วงบ่ายโมงนะครับ วันนี้ครับก็เป็นวันศุกร์ นะครับช่วงบ่ายโมงเราก็มารีวิวกันนะครับ วันที่15กันยายน2566ครับ แล้วก็ รถที่รีวิววันนี้เป็น Spark 135คาบูคัทออโต้ครับของคุณสมบัติอยู่พัฒนาการ ครับก็ได้มาทำการอัปเกรดคือรถคันนี้ก็ทำเครื่องทำอะไรมาหมดแล้วทุกอย่าง ครับ แต่ก็มา อัปเกรดต่อยอดอยากได้ลูก60ช่างสอนก็จัดให้ ลูก60คาบูเอ็นโปด้วยครับเปลี่ยนคาบูใหม่วางเอ็นโปวางคอวางกรองใหม่ทั้งหมดทุกอย่างครับ แล้วก็มีทำท่อไอเสีย ช่วงปลายด้วยคอท่อก็เคยเดินมาแล้วแล้วก็ทำปลายใหม่ทำไส้เยื้องเสียงทุ้มนุ่มดีครับ แล้วก็เร่งขึ้นดีใช้ได้ แล้วมีซ่อม ทั้งระบบ พวกเปลี่ยนแคมสปริงวาล์วนะครับ แล้วก็มีขยายฝาสูบ ขยาย port เฉยๆใช้วาล์วเดิมครับเปลี่ยน up สปริงใหม่ up cam ใหม่ครับ cam ก็เป็นT1 นะครับ cam T1 พวก CMS คือ cam แต่งพูดง่ายๆ ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ แล้วมีเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ พวกเนี่ย ไฟหน้า ตัวครอบไฟหน้าครอบไมล์หลังเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแกนโช้ค ของเดิมก็ใส่เป็นแกนฟีโน่มาสั้นทีนี้ก็เอาแกนเดิมใส่เปลี่ยนสปริงใหม่ครับพ่นสีโช้ค กระบอกพ่นสีกระบอกโช้คให้ใหม่เป็นสีดำ อันนี้ก็สวยดีแล้วครับ ท่อไอเสียก็ทำการ ทำไส้ใหม่ทำไส้เยื้องนะครับไส้เยื้อง เครื่องดีครับ ส่วนสเตอร์นั้นก็ยังใช้ได้อยู่ก็ให้เจ้าของไปใช้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูอุปกรณ์ความเรียบร้อยพวกปลอกแฮนด์พวกอะไรพวกนี้เปลี่ยนให้หมดเลยครับทำให้ใหม่หมดครับคันเร่งเร่งป๊อกป๊อกเลย สวิตช์กุญแจก็เปลี่ยนใหม่ครับ ก็ เราไปลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ลูก60 มิลเซรามิกน้ำลึก นะครับ พร้อมกับ modify ฝาสูบด้วยอะไรด้วยก็ดีหมดแผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่ครับแผ่นคลัตช์ที่เปลี่ยนมาเป็นของเทียมใช้ไม่ได้ แล้วก็เรียงผิดตำแหน่งตอนนี้ช่างสอนก็ได้ทำให้ใหม่หมดแล้วครับพร้อมใช้แล้วครับ เสียงดีครับทั้งดูดทั้งพ่นนะครับเสียงดูดก็มีเสียงหน่อยเพราะว่าใส่กรอง เปลือยสแตนเลส ใส่กรองสแตนเลสแต่ก็เอากรองเดิม ครอบไว้เพื่อกันน้ำนะครับกันน้ำ ครับเสียงดีเสียงเพราะเร่งดีนิ่มนุ่มนวลครับ ก็ ใช้ได้ดีครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็คงจะส่งกลับบ้านโดยใช้รถ ขนส่งที่มาส่งประจำนะครับจากร้านถึงบ้านจากบ้านถึงร้าน นะครับใช้บริการ กัน ครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ รถ Spark 135 คาบูคัทออโต้คันนี้นะครับของคุณสมบัติพัฒนาการ กรุงเทพครับ โอกาสหน้ามีคันอื่นก็จะ ได้รีวิวต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม